อืมโอ้ยบุคคลการพาบุคคลสำคัญมาเลยนะเนี่ย <chuckles>
สมัยนั้น สมัยนั้นเขาไม่ค่อยเขียนเรื่อง dark side อ่ะ
อ๋อครับครับครับ
เออใช่ไหมเป็น happy อะไร
อืม
มีแต่ความสุข
สนุกส นานอะไรเออเออ
happy ending อะไรอาๆๆ
แล้วทำไมสมัยนี้ดัง
สมัยนี้ทำไมนะคะ
พูดแบบเนี้ยพี่หนกพูดแบบเนี้ยคล้ายๆกับสมัยเนี้ย
หมายถึงว่าสมัยนี้เขามี dark side อ้อ
อืมอืม
เออ dark side เนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆนะแล้วก็ในช่วงหลังๆนี่ก็เห็นไหมว่าหนังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆความหยาบกระด้าง
อืม อาใช่ๆๆ อืมๆๆอา
มีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าโลกมันเริ่ม
คนดันชอบนะผมว่านะคนชอบด้านนี้เยอะเหมือนกันแปลกอะ
คื อมันก็คล้ายๆเมื่อก่อน
อา
มันอีกรสชาติหนึ่ง
ครับ <chuckles>
คนก็ต้องแสวงหารสชาติใหม่ๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ใช่
ขณะเดียวกันพอไอ้รสชาติของความหยาบกระด้างมันมีมาเรื่อยๆทุกคนก็ชินชากับมัน
อาอ๋อเป็นไปได้ <chuckles>
เพราะฉะนั้น ก็ยิ่งต้องสร้างอะไรที่ โหดร้ายทารุณมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะเ
อาๆๆๆ
ครับ
พราะว่ามันชินไปแล้วอะสำหรับไอ้กระจอกกระจอก
ๆครับ อา
แค่ตัดคอนี่กระจอกมากนะ
<laughs>
อ่าอะไรอย่าง
อันนี้สองเรื่องแล้วละครสองเรื่องมีอะไรต่อครับอันนี้หลังจาก
อ๋อละคร
บาปบริสุทธิ์ 38
บาปบริสุทธิ์
แล้ว
ซอย
มาแล้ว
ก็ทำหนังนะคะทำหนัง
2
ทำหนังด้วยอา
แล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้าน acting สมัยนั้นยังไม่มีเขายังไม่ definite ว่ามีตำแหน่ง acting coach
Acting coach
ซึ่งสมัยนั้นน่ะก็คือเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อ๋อเขาเรียกผู้ช่วยผู้กำกับ
แต่เขาก็รวมๆเนาะหมายว่าผู้ช่วยกำกับจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีผู้ช่วยกำกับแบบ
อาๆ
general ทั่วๆไปดูแลทั่วไปหมด
ทำ ทำทุกอย่างอา
ดูแลทั่วไปหมดแต่นี้ของอาจารย์บรรจงโกศลวัฒน์นะคะ
ครับ
แกก็ต้องการ อีก อันหนึ่งที่ เคี่ยวเคี่ยวดารา
ไม่เกี่ยวกับไอ้พวกไปดูเรื่องทั่วๆไปแล้วสิ
เคี่ยวนักแสดง
เฉพาะเจาะจงเลยอา
เรื่องการแสดงโดยเฉพาะ
Acting coach เฉพาะ
เออก็คือ
อาๆเนี่ย
acting coach ในสมัยนี้นะแต่ว่าสมัยนั้นเขาก็เรียกรวมๆว่าผู้ช่วยผู้กำกับ
อ๋อ แสดงมีมากกว่า1คนสิผู้ช่วยผู้กำกับอาจจะมี3คน4คนอย่างงี้ไหมหรือมีคนเดียวอาๆๆ
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้องก็คือฝ่าย general ใช่ไหมฝ่ายทั่วไป
อาๆครับอืม
กับแต่ของอาจารย์บรรจงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาคือ ฝ่ายการแสดงโดยเฉพาะ ซึ่งสมัยนั้น
อ๋อผู้ช่วยกำกับ
สมัยนั้นเขาก็
ไม่อยากให้ผู้กำกับไปอารมณ์เสียเองมั้งอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันต้องปะทะ
อา อา
ติวติว
มันต้อง กลม
<chuckles> อา
ประกบ
อาปรากฏอาๆๆๆ
ประกบ ใช่ไหม acting coach เนี่ย
อือฮึ
คือผู้กำกับจะมองทั่วไปอยู่แล้วมองภาพมองอะไรมององค์รวมใช่ไหมฮะแต่เอ๊ะจะให้เข้ามานั่งโอ้ยลุ้น
<chuckles>
นักแสดงให้มีอารมณ์ตรงนี้แกก็เหนื่อยเกินไปอะเนาะแล้วแกก็ไม่ได้ specialize ในเรื่องของจิตวิทยาถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาครับครับอา อาๆๆอา อันนี้หมายความว่าเราโดนทำไปโดยปริยายหรือว่าเฮ้ยผู้ช่วยผู้กำกับแต่กลายไปเป็น acting coach
No no เขาตั้งใจเลย
เขาตั้งใจเลย <chuckles>
ตั้งใจอาจารย์ต้องการคนที่มาตำแหน่งนี้เลยนะช่วยเรื่องกำกับการแสดงอย่างเดียว
อะฮะ อะฮะ อา อันคุณหนกจำได้ไหมครั้งแรกใครอะที่เรา act เขาอะ
อ๋อก็สินใจหงไทย
สินใจหงส์ไทยโอ้โหตอนนั้นเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
อืมใน
นวลชวี
นวลชวี
อื
เขาได้ตุ๊กตาทอง
ม
ได้ตุ๊กตาทองด้วยโอ้โหตายเลย
เรื่องนี้ เรื่องนี้
ผมสัมภาษณ์ใครเนี่ย <laughs> เหงื่อแตก
แล้วก็คุณอภิชาติ
อภิชาติ
หาลำเจียก
อภิชาติเป็นพระเอกเหรอ
เป็นพระเอก
เราต้องแอค
เป็นพระเอก เป็นเรื่องแรกที่พระเอกใส่แว่น สมัยนั้นเขาไม่ใส่เพราะว่า
อืม อ๋อไม่มีพระเอกสายตาสั้น
มันเป็นเทรนด์ เออมันไม่ใช่
<laughs>
เป็นนักวิชาการ
เออ
เรื่องอะไรครับเนี่ย
เป็นหมอหรือเปล่า
เป็นหมอ
หมอ
อ๋อ
ที่ฆ่าเมียตัวเอง
แสง
นวลชวีเหมือน
นี่เป็นนวลชวีเป็นค
เออ
กัน
โอเค
ดีที่ดังมาก
ครับครับ
ครับ
ตอนเราเด็กๆเนาะแต่เราได้มาทำหนังตอนเราแก่โตแล้วเออเออเนาะ
ครับ อ่า อ่า <laughs> อ่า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  คราวนี้ถ้าเกิด acting เนี่ยไป acting เขาเนี่ย การยอมรับเขาเขาเนื่องมันเป็นนักแสดงอยู่แล้วมีคนไปสอนให้เขา
เออนี่สำคัญเนาะ
อ่า
timing
อ่า
สำคัญมากคือตอนนั้น นกเขาเพิ่งเป็นดาราใหม่ๆอืม
อ๋อคุณนกสินใจของไทยนะอ่า
ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเขาก็ยอมรับอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เขาก็ยังรุ่นอยู่ไงฮะใหม่ยังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ปฏิเสธเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ๋อ โอเค
มีเคล็ดมีเกร็ดอะไรเล่าให้ฟังไหม
เออเออเออมีเคล็ดลับไหม
ตอนกำกับหนแรก
มีอันหนึ่งที่อาจารย์บรรจงชอบมากนะคะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกเขาก็มาเล่าให้คนฟังเรื่อยๆเนี่ยแหละว่า
ครับ
เออคือมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่นกเขาร้องไห้ไม่ได้ละเขาเหนื่อยมากเขาเครียดมากหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะแล้วก็น่าสงสารเนอะเขาก็โมโหตัวเองเขาก็ทุบ
ครับ อ่า
โอ๊ยทำไมไม่ได้ก็ไม่ได้เราก็บอกใต้สนไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็บอกว่านกเข้าไปพูดซิ
เออ อ่าอ่าครับ
นะคะเราก็เข้าไปคุย คือคุยเนี่ยก็คือคุยถึงพยายาม hint พูดถึง พูดถึงเหตุการณ์ของเขา
ครับ อือฮึ
ในชีวิตเขาหรืออะไรเนี่ย
อือ อือฮึ
ถ้า ตอนเนี้ยอย่างเช่นเอ๊ะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่องของว่าไปทราบว่าสามี
อือฮึ
มีชู้
อือฮึครับ
นะคะซึ่งนวลชวีเนี่ยรักมากรักหมอมากเหลือเกินเนาะ
อืม อ๋อให้อินกับเนื้อบท
เอออยู่กับนั้นบอกว่าเนี่ยคิดดูเหอะเราทุ่มเทกับเขาตลอดเวลานะเราเฝ้ารอคอยเขาทิ้งพูดแล้วก็จะร้องไห้แล้วเนี่ย
อ่า อืม
เออเขาทิ้งเรารอคอยนะเราตามไปทุกแห่งทุกหนนะ
อืมอืมอืม อืม
ปรากฏว่าเรารอเป็นหลายชั่วโมงรออะไรจนเฝ้าจดจ่อจดจ่อ
อืม
เสร็จแล้วเราก็มาเจอเขาเนี่ยเดินกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นะประคับประคองกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบ
อืม
เจ็บปวดนะ
ครับ
แต่มันตกใจ แล้วมันช็อก
อืม
มันแทบจะยืนไม่ติดอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออนกก็เซเลย
อืม อืม
พอเข้าฉากเขาเซแล้วน้ำตาไหล อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้เขาไม่ไหลละเขาไม่อะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็บอกเนี่ยเคยเขาก็บอกอาจารย์เขาไปพูดที่ไหนเขาบอกว่าเนี่ยให้กนกพรไปพูดทีเดียวนะ
อืม อืม
นกหลอไหลเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไปหินเขา
<laughs> โอ้สุดยอดดิ
ไปรีมายแล้วเราก็มีความรู้สึกด้วยเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ทุกข์ไปกับเขาอ่ะโอ้โหเนี่ยทำ
อ๋อ ไอ้
หมอทำขนาดนี้เนาะ
อ่าฮะ อันนี้เหมือนเขาพูดว่าคำว่าอินเลยนะเนี่ยว่าปัจจุบัน inner มันเยอะ
นี่พูดก็จะร้องไห้ค่ะก็จะร้องไห้แล้วเพราะว่า
อ่าอ่า inner อ่าฮะ แสดงว่าอาจารย์เป็นคนที่คุณต้องเป็นครูอะเป็นคนที่ visualize จินตนาการารย์ได้เห็นภาพชัดเจนมากเลย
มันก็คือหลักของ acting coach นะหลักของการที่จะ
นะครับ
push อารมณ์ขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือต้องคิดถึงโยงใยอะโยงใยกับอดีตของเขา
อะฮะๆอ๋อ ครับ อะฮะ
หรือเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอมาและเอามาผนวกกับเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไปได้
อือฮึ อะฮะ นั่นทำให้คุณสินใจหงส์ไทยได้เป็นได้ตุ๊ก
ไม่ถึงขนาดแล้วคือเขามีความสามารถอยู่แล้ว
ไม่ถึงนะ อ๋อ <laughs>
แต่เป็นส่วนหนึ่ง
<laughs>
เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเออๆ
ที่ทำให้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง
เราช่วยให้เขาง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะช่วยเขาประคับประคองเขา
โอ้เรา อาโอเคๆ เนี่ย นี่คือเป็นที่มาที่ไปของคำว่า acting coach ณวันนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
อาๆ
ซึ่งสิ่งนี้
ซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้วนะแต่ว่าในคนไทยยังไม่ได้กำหนดบัญญัติศัพท์แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใคร
อาๆๆ
จัดตำแหน่งนี้ขึ้นมา
คณะวารสารศาสตร์สอนสิ่งนี้ไหมครับ
เออวารสารศาสตร์ก็สอนหลายอย่างสอนจริงๆแล้วสอน อย่างว่าธรรมศาสตร์เนาะ
ค่ะอา
เขาทำให้เราสอนหลักคือรักประชาชน
โอเค
แล้วมันฝังนะ
ครับๆ
ฝังจริงๆเพราะว่า เราจบจากเตียนนะอาจารย์เนาะยังโอ้โห เบ้อเบ้อไม่รู้อะไรเลยนะเด็กกรุงเนาะ
อะฮะ อา ครับ
เขาเรียกเด็กเทพเนาะเออตอนหลังเพิ่งไปรู้ไปต่างจังหวัดไปอยู่กับชาวบ้านเขาก็มีศัพท์เด็กเทพเด็กเทพอ๋อเราก็เพิ่งรู้อ๋อเด็ก
<chuckles> อะฮะ อา อาอ๋อเด็กเทพ เทพกรุงเทพอาอ๋อ
เออ เราเพิ่งรู้นะเด็กเทพ
นึกไม่เทพเทวดา <laughs> ครับ
เออเออเราเพิ่งรู้นะเด็กเทพเด็กเทพเด็กเทพเนี่ยโง่ที่สุดเลยเออในคือในชีวิตกว้างๆอะนะเออเราก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่พอเรา
เออ <chuckles> ครับ อัน
สัมผัสชาวบ้านอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าความจริงคืออะไร
อือฮึๆ จบจากนูนชวีแล้วอาจารย์ทำอะไรต่อ
เออนนทวีแล้วรู้สึกก็ทำอยู่ในอ้อโฆษณามั้ง
อ้าวมีโฆษณาด้วย
พวก ทำโฆษณาพวกบริษัทอินเตอร์อินเตอร์นะสมัยนั้นสมัยนั้น
อาๆครับๆมีสักตัวสองตัวไหมที่จำได้ที่ทำอะไรไปบ้าง
สมัย อ๋อที่เราทำเนี่ยนะก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับของคุณคทาสุทัศน์ณอยุธยา
ครับ
สยามสตูดิโอ
อือฮึ
ครับ
เป็นบริษัทโฆษณาที่ระดับอันดับหนึ่งของประเทศ
อือฮึ
โอ้โฮ
ทำเบียร์สิงห์ทำอะไรเนี่ย
ครับๆๆอาๆ
พาใครมาเนี่ย
รีเจนซี่อะไร
ๆเออเลยสิ
<chuckles>
ที่
อาจารย์ทำครูทำโฆษณาเลยเนี่ย
พฤษอุปถัมภ์พานนท์น่ะที่เขา
อืมอือฮึ
ถือ เหล้า
อือฮึ
ถือถ้วยเหล้าแล้ว มันนุ่ม
อืม <chuckles> อ๋อนั่น
โอ้
wording อาจารย์เปล่า
มันนุ่มเออไม่ใช่อ่ะของคุณคทา
<laughs> อ๋อโอเคอ๋อ
เออของแบรี่โอเว่นอะไรพวกนั้นอ่ะ
เออๆมันนุ่มมันโอเคมันนุ่ม
โฆษณาอะไรฮะ Regency
เอซี่
น่าจะรีเจนซี่นะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ขอโทษด้วยมัน
อือๆๆๆๆ <chuckles> โอเคไม่เป็นไร
เราโฆษณา
นาน
ครับ
ไปให้แล้วเรียบร้อย
อานาน <chuckles> อันนี้โฆษณาทำกี่ตัว
มันนานละมันนานมากละ ก็ทำโฆษณาอยู่สักพักใหญ่อะสองไม่ใหญ่หรอก2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้
อ๋อแสดงว่ามันต้องมีผลงานออกมาเยอะสิ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะเราก็อยู่เบื้องหลังเราช่วยเขา
ตอนนั้นเขาเรียก ตอนนั้นเขาเรียกอะไรครูหนกหรือยังเรียกอาจารย์แล้วเขาเรียกอะไร
ยังยังตอนนั้นยังเป็นเบื้องหลัง
เบื้องหลังอยู่
เป็นผู้ช่วยคุณกทา
อ๋อเป็นผู้ช่วย
เออนะแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นผู้ช่วยใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในช่วงหลังก็
ครับครับ
ไปช่วยด้าน หนังไทยนะช่วยอาจารย์เหงาว ท่านทิพย์ คุณเปียกโปสเตอร์
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็
เปียกโปสเตอร์นี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องอะไร จำไม่ได้ละ ใครอ่ะ
เมียหลวง
no no ไม่ใช่ใครไม่อ่ะเป็นหนังกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ใครนะที่ดังๆผู้หญิง
โทน
no no ไม่ค่ะเราไม่ใหญ่ตรงนั้นนะตอนนั้นเรามา
<laughs>
<laughs> พวกนี้
ช้าไป
เออ
เกิดไม่ทัน
เออ
เรามาช้าเกินไปเรามาช้าเกินไปในช่วงหลังๆนะก็ช่วยผู้กำกับอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ในที่สุดเราก็มาทำสารคดี
เออ ครับครับ อา
ซะส่วนใหญ่
สารคดี
ก็รู้สึกว่า
มันหันเหอะไรจากเดิมจะไปทำหนังทำโฆษณาแล้วอยู่ดีๆไปทำสารคดี
เราไปช่วย พี่คนหนึ่งนะไปช่วยทำสารคดีเกี่ยวกับ วัฒนธรรมทางใต้
วัฒนธรรม อา
นะคะ
อือฮึ
ของอาจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์
อือฮึ
ครับ
นะคะของทักษิณคดีศึกษา
อาๆๆ
เราไปช่วยแล้วเราก็ไปเห็น ชาวบ้าน นะมันมีบทเล็กๆอ่ะเราเขียนเองนั่นแหละ
อาๆครับ อาๆ
นะคะก็มีบทเล็กๆที่ชาวบ้านจะต้อง กรีดกราดโดนฉุดกระชากลากจะไปปั้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อๆๆๆนี่คือชาวบ้านแสดง
ชาวบ้าน
อ๋อๆๆครับ
นะมันเป็นบทเล็กๆแค่ช็อตเล็กๆอุ๊ยเขาดิ้นรนเขาเหมือนกับถูกปั้มจริงๆโดยที่เราไม่ต้องกำกับอะไรเขานักหนาแล้วตายแล้วชาวบ้านเก่งขนาดนี้เหรอคือคุณปล่อยให้เป็นตัวเขานั่นแหละ
<laughs> เออจริง อา
เขาจะแบบออกมาแบบบริสุทธิ์แล้ว ใสมากแล้วเป็นธรรมชาติที่สุดไม่เหมือนดาราเลยเขาทำได้ดีกว่าดาราเพราะเขาเป็นตัวเขาเองแล้วเขา
อืมๆๆอาๆๆๆ อา
อือฮึ
โอ้โหเขา สุดยอดนะ
แล้วเราต้องไป build เขายังไงให้เขารู้สึกอย่าง นั้นน่ะ
No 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 ชาวบ้านเนี่ยคุณให้เป็นตัวเขานะ
อา
แล้วสร้าง situation ตรงนั้นน่ะให้เหมือนจริงเขาก็จะไปกับมันได้เลย
ครับ อา อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าไปทำให้เขาเป็นดารานะไม่ได้คุณอย่าไปเอาท่าดาราไปให้เขานะ
อืม อืม
เสร็จเลย
อืม
กระเจิดกระเจิงเพราะเขาไม่ใช่คนกรุงเทพ
อือๆอะฮะ
ที่ถูกกล่อมเกลาหรือถูกวางฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อาอาๆๆๆๆ
เขาเป็นชาวบ้านอยู่กับท้องไร่ท้องนาเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปทำให้เขาเป็นเรา
ครับ
คุณต้องทำให้เขาเป็นเขา
ๆอือฮึ
นะคะแล้วก็เลยตั้งแต่นั้นเนี่ยเราประทับใจมากแล้ว
อ้อ
ก็ได้ไปทำไอ้นี่ไปทำ
จำชื่อไม่ได้ใช่ไหมครับสารคดีเรื่องนี้
อ๋อไม่ได้แต่ว่าโนเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวกับ
ไอ้เรื่องการท่องเที่ยว ทางภาคใต้
ของสถาบันทักษิณคดีศึกษา
อ๋อโอเค
เขา ก็จะทำเรื่องวัฒนธรรมทางใต้ทั้งหมดอ่ะ
ครับๆ
ยังได้ไปสัมภาษณ์ขุนพันธ์เลยเนาะ
ขุนพันธ์
ดีใจดีใจ ตัวเล็กนิดเดียว
ขุนพันธ์เนี่ยนะ
ขุนพันธ์
ที่เขามาทำเป็นหนังทุกวันเนี่ยนะ
ขุนพันธ์ตัวจริงตัวจริงค่ะ
ผมไม่เคยโอ้โฮ เออไปสัมภาษณ์
ตัวเท่าเราอ่ะขุนพันธ์นะนะ
อาๆ สัมภาษณ์อะไรเขามาครับจำได้ประโยคเด็ดๆที่เขาตอบไหมครับ เออโอ้โฮ
เรื่องอะไรอ่ะอ๋อ
อาจารย์พามานี่คุ้มเลยเนี่ยผมมา ย้อนหลังนี่เป็นหลายยุคเลยนะ Back to the Future
ชื่อที่ครูหนกเล่ามาวันเนี้ยเป็นชื่อแห่งตำนาน ของวงการสื่อเมืองไทยทั้งนั้น
ของวงการเอออ๋อ
เออๆๆๆ
อย่างเช่นอาจารย์บรรจงโกศลวัฒน์อย่างเงี้ยพี่เดชยังไม่รู้จักเลย
อ๋อ อ่า
ไม่รู้จักเลย
ท่านจะเป็นมือสารคดีที่สำคัญมาก
ครับ
ท่านทำเรื่องม้า
โอ้โฮ
ได้รางวัล
ม้านี่คือ
เห็นไหมนี่คือคนต้องเลขหกนำหน้าถึงจะ
ได้รางวัลสารคดีเรื่องม้า
เออ
คุยกันรู้เรื่อง
ได้รางวัลเป็นสารคดีรางวัลได้รางวัล
<laughs> เออๆโอเค อาสารคดีอา
ในต่างประเทศ
ในต่างประเทศด้วย
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โฮ
อาจารย์นฤมลศรียานนท์
ครับ
ที่จะเป็นตำนานและจะออกอากาศช่อง 9 วันนี้ด้วยกับพรุ่งนี้เตรียมอัดไว้ด้วยนะ
วันนี้ด้วย <chuckles> โอเค
เป็นเรื่องของวิถีช้างในประเทศไทย ซึ่งได้รับรางวัลจากต่างประเทศเต็มไปหมดละแต่เมือง
อ๋อ
คนไทยไม่ค่อยได้ดูไม่รู้เรื่อง
ไท ยไม่มีโอกาสได้ฉายแต่วันนี้จะเป็นโอกาสฉายวันแรกแต่ว่ากว่ารายการนี้จะออก
เออ เออ
ก็หมดไปแล้ว
ฉายไปแล้วฉายไปแล้วเอออ้าวเขาฉายต่างประเทศหรือฉายประเทศไทย
โอ้ยฉายต่างประ
ฉายช่อง 9ฉายต่างประเทศคว้ารางวัลมาหมดแล้ว
มามากหมดแล้ว
อ๋อเราดูหลังสุดโอ้
โดยเฉพาะ
อะไร
ตาย
อินโดนีเซี
ทำนองนั้นอ่ะ
เออ
ยนี่จะดังมาก
เออ อะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปแชร์จากหน้าเฟซของผมก็ได้
เออ อาโอเค
อืมอืม
ผมแชร์ไว้แล้วตะกี้ที่นะฮะโอเค
ครับอาๆโอเค
อืม
เรากลับมาสู่อดีตใหม่ขุนพันธ์
อืม
<chuckles> คุณพันธุ์
โอ้ยคุณพันธุ์
เออคุณพันธุ์โอ้โฮ
คุณพันธุ์ตอนนั้นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องกริด
ตื่นเต้น กริชไอ้ที่เหมือนดาบเลยนะอาๆโอเค
อ่ากริด กริดว่ามันมีความขลัง
ครับ
นะมันมี <tsk> มันโอ้โหมันลึกมากอ่ะเออมี
อา ขุนพันธ์นี่คือสารคดี
ขุนพันธ์คือ
ไม่ว่าเพราะเราไปสัมภาษณ์ในทำสารคดี
ทำสารคดี
ทำ
เกี่ยวกับโอ้
ตอนนี้จุดเปลี่ยนของชีวิตเปลี่ยนละ
สารคดีของวัฒนธรรมไงฮะวัฒนธรรมทักษิณคดีใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ อา
หนังไม่ทำ
ใช่ใช่
อา
โฆษณาไม่ทำเพราะมันไม่ใช่ตัวตนของครูหนกครูหนกอยากทำสิ่งที่มีความหมายกับชีวิต
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ต้องมาทำสารคดีเริ่มต้นจากอาจารย์สุทธิ
อ๋อ
คือเราไม่ได้ตั้งใจนะเออแต่เราไป
วงศ์ซึ่งโอ้โห
<chuckles>
เจ
เออ
อความงดงามของมันเนาะ
อ๋อครับ
โอ้แล้วมันเป็นชีวิตคนอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้เสแสร้ง
อาๆๆอา
มันเป็นเรื่องจริงอะเนาะโอ้โอ้
แล้วนึกยังไงมันไปตรงลงขุนพันธ์หรือมันจังหวะมันเห่มาะพอดี
ไม มันเป็นเรื่องที่ทางทักษิณคดีศึกษาเขากำหนดมาเพราะขุนพันธ์นี่คือคนใต้
อ๋อ ใช่อา
ที่ที่ยิ่งใหญ่
มีวิชาอาคมอา
โอ้มีวิชาอาคมแต่ไปสัมภาษณ์หรือไปตามเขาเนี่ยโอเคเรื่องกริด
เออๆ
ท่านทำเรื่องจตุคามรามเทพมาขุนพันธ์
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนั้นหลังแล้วนะ
อื ม
หลังใช่ไหม
อา
หลังจากที่เราทำมาเป็น20 ปีมั้งฮะกะ
อ๋อ
ถึงจะดังเรื่องนี้
ถึงจะหลังเรื่องนี้แต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ย
อา
ท่านเป็นคนใต้ที่มีตำนาน
ครับ
คือเขาเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยขุนพันธ์เป็นตำรวจเนาะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปจับเสือแหละ
อือฮึ อา
เสือใบหรือเสืออะไรสักอย่าง
เออ รุ่นนี้คงไม่ได้ยิน
เสือดำหรือเสือใบเนี่ยที่ใครก็โค่นไม่ได้แล้วก็มีหนังมาไงมีหนังอ่ะเพราะว่าเสือเนี่ยก็มีอาคม
<chuckles> อาๆครับๆอา อาๆ ครับๆๆอา อา
สูงมากแล้ว
ครับ
ท่าน ขุนพันธ์นี่แหละเป็นคนจับได้คนเดียวนะเพราะว่ามีอาคมเหมือนกัน
อืม มันสัมภาษณ์ตอนที่จับแล้วหรือยังไม่ได้จับเนี่ย
โอ้ยท่านทำมาตั้งนานท่าน
แล้วก็หนุ่มๆแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
โอ้ตอนหนุ่มๆแล้วตอนไปเนี่ยท่าน70กว่าแล้วมั้งยังแบบแข็งแรง70-80แล้วล่ะ
อ๋อ ครับ
แข็งแรงมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออก็หนวดเบ้อเริ่มเลยนะแต่ตัวเล็กกระติ๊ดนึงผอมๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยน่ารักอ่ะเป็น
ๆอืม อ๋อ อะ อะฮะๆอา
คาถาอาคมเพียบ
คนน่ารัก โอ้น่ารักแล้วก็
แล้วที่คุยเรื่องกิจคืออะไรเรื่องกิจ
ก็กริดก็คือว่ามันคือท่านมีอะเนาะแล้วก็กริดอันเนี้ยก็ลงอาคมไว้อะไรทำนองเนี้ยอะฮะก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อะฮะ อืมอาๆๆ
ความดังของท่านคือท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่ตรงฉินมากแล้วก็ปราบโจรได้สำเร็จ
อา ครับ
เสร็จแล้วในยุคนั้นก็ขี่ม้าใช่ปะเออแล้วก็พอจับโจรได้เนี่ยตัดหัวประจานนะ
อ้าวเหรอ
เออไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ๆอ้อ
อ๋อท่านดังตรงนี้เพราะว่าท่านเด็ดขาดมากตัดหัวประจานจริงๆเสียบประจานอ่ะเออ
อ้อ อืม เมื่อก่อนเนี่ยนะไม่ผิดกฎหมาย
สมัยที่ท่านเป็น
อ๋อจะเป็นตำรวจ
เออน่าจะไม่ผิดเนาะ
อ๋อๆ
สมัยที่ท่านเป็นหนุ่มๆอ่ะแต่ตอนเราไปทำเนี่ยท่านแก่แล้วนะ 70แล้วแต่ยังแข็งแรงมากโดยประมาณ
อาๆอะฮะ อะฮะ ครับๆอืม
ก็ตื่นเต้นเนาะเออ
ตัดหัวโจรเนี่ยไปประจานเสียบที่ปักๆนะ
เออสมัยนู้นนะเออทำกัน
สมัยนี้ก็ตัดหัวเสือกันแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ทำกันจริงๆเออแล้วเสร็จแล้วพอก็ทำสารคดีมาเรื่อยแล้วเสร็จแล้ว มีอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราทำ ชิ้นงานที่ได้รับรางวัลมากมายเนาะแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมชาวบ้านได้แล้วก็เป็นเรตติ้งดึงเรตติ้งที่สูงมากของชาวบ้านก็คือ เราได้ไปทำรีสอร์ททำประชาสัมพันธ์ให้รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
รีสอร์ทที่
ที่กระบี่
กระบี่อ๋อ
กระบี่สมัยเราเนี่ยยังบริสุทธิ์มาก
อา
หลังจากที่คุณเปียกโปสเตอร์ได้ทำไปแล้วหลายปีเนาะ
ๆครับ อะฮะ
ที่เขาทำเรื่องอะไรที่โชว์วิวกระบี่ได้งดงามแล้วก็
อือฮึ อาๆครับ
ถล่มทลายหมายถึงคนก็หลงใหลกระบี่นะแล้วเราแล้ว
ครับ อาก็ไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลย
เออแต่เราก็ยังไม่เคยได้ไปสัมผัสจริงๆเนาะเด็กเทพอ่ะโง่มากโง่มาก
ครับ อาเด็กเทพ <laughs>